行李箱。
บทที่ 137 ทวงถามหนี้บัญชี ผู้เฒ่าทักษิณเปล่งเสียงหัวเราะหยุดยืนที่หน้าสุสานหลุมฝังศพของบดิษราลม ประสานมือกล่าวว่าสิงแสเขียนเทียบยารักษาโรคภัยของบุตรีเรา ดังนั้นเราจู่โจมสังหารหนึ่งในสี่ขุนนางเจ้ามังกรหวนเป็นการตอบแทนพางเหลียวหน้าไปประสานมือต่อหัวหน้าพรรคกระยาจกกล่าวคำอำลากระโดดข้ามกำแพงล้อมจากไปหัวหน้าพรรคกระยาจกโรงงานวูบจึงร้องเรียกว่าเกียงเต้เหียบเลี่ยงสเกียวสอดคำขึ้นไม่ต้องเรียกรั้งเขาแล้วปล่อยเขาไปเถอะ เขาคล้ายได้รับบาดเจ็บเลียงเสาเกียวกล่าวว่ามีผิดดังนั้นเขาไม่ต้องการรั้งอยู่ที่นี้หากวังจู้เรียกรั้งเขากลับมากลับสร้างความกระอักกระอ่วนแก่เขาพลันได้ยินอ้วงเฮากูร้องดังยาวนาน ต่อยออกหมัดหนึ่งขุนนางสยบทักษิณก็ถูกพลังหมัดอันรุนแรงคุกคามถอยไปสองก้าวอ้วงเฮาใช้หมัดที่สองออกสภาวะหมัดพอต่อยออกก็ส่งเสียงร้องอีกคราเสียงร่ำโรงกูก้องผสานกับกระแสลมหมัด เป็นสภาพอันเกรี้ยวกราดสะท้านขวัญครั้นได้ยินขุนนางสยบทักษิณครางหนักๆร่างลอยเลี้ยวออกไปปากระอักโลหิตออกมามีดสั้นในมือไม่ทันใช้ออกก็สิ้นใจตายที่แท้มันถูกหมัดของอ้วงเฮาต่อยใส่ทรวงอกอวัยวะภายในแหลกสลายสิ้น หัวหน้าพรรคระยาจกเห็นเช่นนั้นจึงเลี้ยวหน้าไปยังเลี่ยงสอเกียวกล่าวว่าท่านเสนาบดีปุน โปรดจัดขบวนผู้คนเถอะเลียงซอเกียวสำรวจมองสภาพรอบข้างเที่ยวหนึ่ง ก็จัดกำลังเป็นขบวนโอบล้อมจากนั้นสั่งอ้วงเฮาเคลื่อนย้ายซากศพออกนอกขบวนจนหมดสิ้นหัวหน้าพรรคระยาจกโบกมือวูบเหล่าผู้กล้าที่กระจายอยู่รอบสุสานพากันเร้นกายไปในเงามืดไม่ทราบผ่านไปนานเท่าใด จันทราลับหายอาทิตย์อุทัยลอยขึ้นแทนที่สุสานของบดิสราลมยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดเจ้ามังกรหวนกับเสียงกัวขี้ที่ปลอมแปลงเป็นเปากี้เหียงคล้ายดินโคลนที่ถมลงสู่ท้องทะเลสาบสูญไปโดยสิ้นเชิง จวบกระทั่งอาทิตย์ลอยอยู่กลางฟ้าภายในสุสานยังไม่มีซุ้มเสียงผิดปกติใดหัวหน้าพรรคระยาจกไม่อาจสะกดกลั้นใจกล่าวเบาๆกับเลี่ยงสอเกียวว่าเราเห็นว่าไม่ถูกต้องพวกเรายังคงเข้าสุสานไปชมดูเถอะ เลียงซอเกียวกล่าวว่า รอจนอาทิตย์ตกดินหากยังไม่เห็นเสียงกัวขี้กับเจ้ามังกรหวนเผยชมพวกเราจะหาทางเข้าสุสานไป ไม่ทันขาดคำพลันได้ยินเสียงคลื่นครั่นดังเลื่อนลั่นสุสานหลุมฝังศพที่นูนขึ้นเกิดการสั่นไหวขึ้นมาดำเนินเป็นเวลาชั่วนามเดือดยังไม่สงบนิ่งลงหัวหน้าผักระยาจกถอนใจเบาๆกล่าวว่าเพียงดูจากสภาพสั่นสะเทือนของสุสานหลุมฝังศพแสดงว่ากลไกในสุสานมีความร้ายกาจยิ่งเกรงว่าเจ้ามังกรหวนต้องถูกฝังอยู่สุสานทั้งเป็นแล้วเลียงซอเกียวคาดคิดเช่นนี้แต่แรกเพียงแต่ไม่กล้ากล่าวจากปากหัวหน้าพรรคระยาจกพอเอ่ยถึงนางก็อดหลั่งน้ำตาออกมาไม่ได้กล่าวว่าหวังว่าคนดีฟ้าดินคุ้มครองเสียงกัวกี้สามารถกลับออกมาโดยปลอดภัย นางมีสติปัญญาเป็นเลิศกำหนดกลยุทธ์จัดวางกำลังยามคับขันไม่แตกตื่นลนลานแต่เมื่อเป็นความสัมพันธ์ฉันบุรุษสตรีกลับไม่อาจควบคุมตัวเองได้หัวหน้าพรรคระยาจกครุ่นคิดขึ้นดูท่านางมีความรักต่อเสียงกัวขี้อย่างลึกล้ำ บุรุษรอเหลาสตรีสักคราน นับเป็นคู่อันเหมาะสมหลังจากที่ประหารข้าเจ้ามังกรหวนเราสมควรทำหน้าที่พอเสือสักครา พอตกลงใจจึงกล่าวเสียงกัวขี้เป็นคนควบคุมงานก่อสร้างสุสาน ลวงรู้กลไกในสุสานเป็นอย่างดีโกนี้ไม่ต้องห่วงใยแทนเขา เลี่ยงซกเกียวปาเช็ดคราบน้ำตาบนใบหน้ากล่าวว่าปังจู้โปรดอภัยที่ข้าพเจ้าเสียกิริยาเลียงสเกียวต้องให้เข้มแข็งปานใดก็เป็นอิสตรี วีรบุรุษผู้กล้ามักมีอารมณ์หวั่นไหว ท่านเสนาบดีบุญเป็นวีรสตรีย่อมยากหลีกเลี่ยงได้เลียงสเกียวคล้ายไม่ต้องการสนทนาต่อไปหันเหหัวเรื่องว่าข้าพเจ้ามีข้อขอร้อง ขอประการหนึ่งหลังจากประหารข้าเจ้ามังกรหวนปังจู้โปรดอนุญาตข้าพเจ้าลาออกจากตำแหน่งเสนาบดีบุญหัวหน้าพรรคระยาจกขบคิดแล้วกล่าวเราก็มีความในใจที่เก็บซ่อนสุขงำไว้ คิดบอกต่อเสนาบดีบุญปังจู้มีคำแนะนำสั่งสอนใดหัวหน้าพรรคและยาจกกล่าวว่าครั้งกรโน้นตอนที่เรารับตำแหน่งหัวหน้าพรรคและยาจกบูลิมปรากฏเขาแห่งความยุ่งเหยิงขึ้นภายใต้สถานการณ์บีบบังคับไม่อนุญาตเราผลักไสบายเบี่ยงนอกจากเราไม่คำนึงถึงความรุ่งเรืองหรือเสื่อมโทรมของพรรคและยาจก ตลอดจนบุริมส่วนรวมดังนั้นผู้คนมากหลายเกิดการเข้าใจผิดขึ้นเราแม้ไม่นำพากับชื่อเสียงจอมปลอมแต่กลิ่งเกรงสร้างความมัวมองต่อพรรคและยาจกจึงคิดถ่ายทอดตำแหน่งปังจู้แก่ท่านเราจะได้ถอนตัวเร้นกายในป่าเขาเหลียงโซเกียวกล่าวว่ากุศลเจตนาของปังจู้อภัยที่ไม่อาจปฏิบัติตามก่อนหน้านี้ข้าพเจ้ารับปากเสียงกัวคีไว้แล้วหัวหน้าพรรคและยาจกกล่าวด้วยความยินดีว่าวิเศษแท้พวกท่านทำความตกลงใจกันแล้ว เราความจริงคิดใคร่เป็นพ่อสื่อดูท่าไม่จำเป็นต้องให้เราเสนอหน้าข้าพเจ้าตกลงใจแต่งงานกับอ้วงเฮาสำหรับกับเสียงกัวคีเพียงมีความสัมพันธ์ฉันพี่ชายน้องสาวหัวหน้าพรรคและยาจกงงันวูบจึงกล่าวท่านคิดลดตัวลงแต่งงานกับอ้วกเฮาหรือมิผิดหลังจากที่กำจัดเจ้ามังกรหวนข้าพเจ้าจะติดตามสามีเร้นกายในป่าเขาใช้ชีวิตอย่างสุขสันโดษ พลันได้ยินเสียงคลื่นใหญ่สุสานหลุมฝังศพของบดิสลาลมพลันแยกออกเป็นประตูใหญ่บานหนึ่ง หัวหน้าพรรคและยาจกเพ่งตามองเข้าไปแต่ภายในมืดมิดมองไม่เห็นอันใดต้องกล่าวอย่างสะทกสะท้านว่า ทั้งสิงแสยามมีชีวิตถือเมตตาแต่ก่อนตายกลับกระทำเรื่องราวอันโหดเหี้ยมอำมหิตประการหนึ่ง เลียงโซเกียวถามว่าเรื่องอันใดเขาสั่งเสียให้เสียงกัวคีควบคุมการก่อสร้างหลุมฝังศพฝังคนงาน200คนอยู่ภายในทั้งเป็น เลียงโซเกียวขณะจะตอบคำพลันเห็นเงาคนถลันวูบคนผู้หนึ่งวิ่งตะบึงออกจากประตูสุสานคนผู้นี้โอบกล่องไม้ใบหนึ่งหลังโลหิตโสมกายเลียงโซเกียวต้องหลงว่าเจ้ามังกรหวน หัวหน้าพรรคและยาจกที่ฟาดฝ่ามือออกแต่ไกล แพ้พุ่งพลังเร้นลับออกสายหนึ่งสะกดคนผู้นั้นหยุดยั้งลงแต่กลางคัน เลียงโซเกียวสะอึกปราดเข้าหากล่าวว่าคุณนางกัมมูราประจิมตายแล้ว คุณนางสยบทักษิณทอดร่างเป็นซากศพหน่วยซุ่มที่วางไว้ทั้งสองสายถูกยอดฝีมือพรรคระยาจกทำลายล้างสิ้นต่อให้ท่านมีพลังฝีมือสูงสุดยอดวันนี้ก็ยากหนีรอดจากวงล้อมของเราผู้กล้าได้ คนผู้นั้นงงงันวูบว่าตามองรอบข้างเห็นยอดฝีมือหลายคนโอบล้อมเข้ามา คนชุดครามทางซ้ายกล่าวขึ้นก่อนว่าเจ้ามังกรหวนยังจดจำหุ่นเก้าเหลงได้หรือไม่หลวงจีนชราชุดเทาทางขวารูปนั้นกล่าวเสริมขึ้นอาตมาที่บักวันนี้ต้องปลิดปลงสิทธิทรยศให้แก่สำนักเซี่ยวลิมชายชราที่ข้างกายที่บักใต้เสือผู้หนึ่งกล่าวว่าเหยียบอิฐเพียแห่งห้าธรรมตรงวนขอทวงถามหนี้ชีวิตให้แก่พี่น้องทั้งสี่คนหลังโลหิตโสมกายนั้นยืนแน่วนิ่งไม่เคลื่อนไหวคล้ายรูปสลักจากศิลาหุ่นเก้าเหลงพลันกลาดฟาดฝ่ามือออกพลังเร้นลับอันกล้าแข็งแหวกฝ่าอากาศดังคลื่นใหญ่คนผู้นั้นถูกฟาดล้มลงตามพลังมือกล่องไม้ในมือร่วงหล่นลงกับพื้นร่างถูกพลังฝ่ามือหุ่นเก้าเหลงกระแทกเกลือกลิ้งไปสองทอดกลิ้งกลับเข้าไปในสุสานเลียงซอเกียวถอนใจเบาๆกล่าวว่าชนชั้นอันกลอกกลิ้งนัก เราผู้กล้าหันไปมองหน้ากันหัวหน้าพรรคระยาจกกล่าวเบาๆว่านี่เป็นเรื่องราวใดคนผู้นั้นไม่ใช่เจ้ามังกรหวนหรือ ไม่ใช่คนผู้นั้นเพียงเป็นตัวแทนที่ถูกเขาเสือกใส่ออกมาเหยียบอิฐเพียสืบเท้าออกไปยื่นมือตะปบใส่กล่องไม้ใบนั้นเลียงซอเกียวรีบร้องทัดทานไว้กล่าวว่าอย่าได้แต่ต้องถูกในกล่องไม้อาจซุกซ่อนอาวุธลับอันชั่วร้ายได้หัวหน้าพรรคระยาจกเก็บก้อนหินก้อนหนึ่งซัดขว้างใส่กล่องไม้ได้ยินเสียงชาดเศษไม้ปลิวกระจายฝากล่องถูกทะลวงทะลุเป็นรูใหญ่ไม่เห็นมีการเปลี่ยนแปลงอันใดหัวหน้าพรรคระยาจกขณะจะกล่าวกระไร พลันได้ยินเสียงดังปังกล่องไม้แตกระเบิดออกเปลวไฟสีครามแลบกระจายปกคลุมพื้นที่รัศมี 7-8 เสียไว้ หัวหน้าพรรคกระยาจกทอดถอนใจกล่าวว่ายามเผชิญกับจอมมารร้ายแห่งยุคต้องมีความอดทนอย่างใหญ่หลวงจริงๆเลียงโซเกียวกล่าวว่าข้าพเจ้าคิดเข้าไปชมดูปังจู้โปรดควบคุมสถานการณ์แทนฮวงเฮาพลันสอดคำขึ้นไม่ต้องเข้าไปแล้วทันทีข้าพเจ้าจะออกมาในบัดดล เลียงโซเกียวเงี่ยหูฟังก็แววเสียงขลุ่ยอันประหลาดพิสดารดังมาแต่ไกลจริงๆพลันได้ยินในสุสานของบริสลาลมบังเกิดเสียงสะเทือนเลือนลั่นอีกหลายครามองเห็นประกายสีแดงเพลิงอย่างชัดตาคล้ายกับว่าในสุสานหลุมฝังศพบังเกิดเหตุเปลี่ยนแปลงขึ้นเลียงโซเกียวร้อนรุ่มใจยิ่งขณะจะโถมเข้าประตูสุสานไปอย่างไม่คิดชีวิต พลันเห็นเงาดำสองสายเกลือกลิ้งออกมาคนนำหน้าสวมชุดเขียวถือกระบี่ยาวความเคลื่อนไหวรวดเร็วยิ่ง ครั้งก่อนเลี่ยงโซเกียวดูคนผิดแทบเป็นเหตุให้เหล่าผู้กล้าถูกระเบิดแหลกลานครั้งนี้จึงเพ่งตามองเป็นพิเศษพบว่าผู้มาเป็นเจ้ามังกรหวนชาวมังกรหวนกวาดตามองรอบข้างเที่ยวหนึ่งกล่าวว่าวันนี้หากเราสามารถทะลวงฝ่าวงล้อม เหยียบพื้นพระสุธาใหม่จะเข็นฆ่าคนของพรรคกระยาจกให้สิ้นซากหัวหน้าพรรคกระยาจกกล่าวว่าเกรงว่าท่านในวันนี้ไม่อาจมีชีวิตรอดไปจากที่นี้เจ้ามังกรหวนไม่กล่าวก็ไรอีกหลับตาทั้งสองลงคล้ายโคจรพลังฟื้นฟูเรี่ยวแรงเลียงเสาเกียวครุ่นคิดคำนึงถึงเสียงกัวกี้ยังไม่เห็นเขาออกมาอดถามอ้วกเฮาไม่ได้ว่าไฉนยังไม่เห็นพี่ชายของท่านอ้วกเฮากล่าวว่าข้าพเจ้าได้ยินเสียงขลุ่ยและเสียงร่ำร้องรับรองไม่ผิดพลาดไม่ทันขาดคำหน้าประตูสุสานปรากฏเงาคนทะลันวูบคนหนึ่งแสดงตนขึ้นกลับเป็นตัวประหลาดผิวหน้ากระดำกระด้างหลงเหลือหนวดเขาอยู่ครึ่งแถบในมือถือดาบทองแวววาวเล่มหนึ่ง ได้ยินตัวประหลาดนั้นโรหาหากล่าวว่าเจ้ามังกรหวนพวกเราต่อสู้อยู่ครึ่งค่อนวันท่านถูกข้าพเจ้าจัดการเป็นเวลานานทราบหรือไม่ว่าข้าพเจ้าเป็นใครเจ้ามังกรหวนพลันลืมตาขึ้นกล่าวว่าเจ้าคือเสียงกัวคีเราทราบแต่แรกแล้วเสียงกัวคียกมือปาดไปบนใบหน้าดึงหนวดเคราครึ่งแถบออกมากลับคืนสู่โฉมหน้าที่แท้จริงหัวหน้าพรรคกระยาจกโบกมือวูบเหล่าผู้กล้ารอบข้างพากันคุกคามไปเบื้องหน้าโอบกระนาบเข้าหาส่วนเสียงกัวคีเฝ้าอยู่หน้าประตูสุสานปิดสกัดหนทางถอยของเจ้ามังกรหวนไว้หัวหน้าพรรคกระยาจกกล่าวว่าเจ้ามังกรหวนท่านจะรามือรับการจับกุมหรือต้องให้พวกเราลงมือเจ้ามังกรหวนเห็นผู้คนรอบข้างล้วนเป็นศัตรูเข้มแข็ง อย่าว่าแต่ลงมือโดยพร้อมเพรียงแม้ต่อสู้กันตัวต่อตัวคิดเอาใช้ก็ยากลำบากยิ่งมันอาละวาดทั่วยุทธจักรทำลายล้างทุกสิ่งวันนี้กลับถูกล้อมกักอยู่ที่นี่ไม่มีองครักษ์ติดตามแม้สักคนเดียว ต่อให้มันมีสันดานดุร้ายก็บังเกิดความท้อแท้โทษอะไร ที่บักใต้สือลงมือก่อนไม้เท้าพระธรรมใช้ออกกวาดขวางกระแทกออกไปเจ้ามังกรหวนจี้กระบี่เฉียงเจียงสลายพลังบนไม้เท้าพระธรรมแทงปราดออกหนึ่งกระบี่ที่บักใต้สือเห็นเช่นนั้นแคนหัวโรกล่าวว่าท่านกลับเรียนรู้เคล็ดลื่นไหลแนบประกบของสำนักโบตึง พลางร่ายลำเพลงไม้เท้าอรหันต์ของสำนักเซียวหลินก็เกิดเป็นเงาไม้เท้าเต็มท้องฟ้าเจ้ามังกรหวนขยับกระบี่ประกายกระบี่แลกแปลบปลาบอยู่ท่ามกลางเงาไม้เท้ารุกรับอย่างปลอดโปร่งปราศจากลางพ่ายแพ้แต่อย่างไรเลียงสเกียวเห็นเช่นนั้นจึงกล่าวท่านทั้งหลายมายังที่นี้มิใช่ทวงหนี้บัญชีก็คิดล้างแค้นยามนี้ยังไม่ลงมืออีกหรือพลางสืบเท้าไปหนึ่งก้าวร้องขออภัยต่อที่บักใต้สือที่สอดมือเข้าไปพร้อมกับฟาดฝ่ามือออกที่บักใต้สือทราบว่าเราผู้กล้าคิดประหารฆ่าเจ้ามังกรหวนในคราเดียวพลังไม้เท้าพระธรรมกลับพุ่งจู่โจมใส่ฟากหนึ่ง เว้นอีกฟากหนึ่งให้แก่หุนเก้าเหลงเจ้ามังกรหวนพอเผชิญการกลุ่มรุมจู่โจมจากยอดฝีมือสองคนก็ตกเป็นเบี้ยล่างแทบไม่อาจรับมือทันท่วงทีหัวหน้าพรรคระยาจกถอนใจเบาๆเงยหน้ามองท้องฟ้าอย่างเสื่องซึมเศร้าสร้างความสงสัยแก่เอี้ยมอิดเพียยิงครุ่นคิดขึ้น เจ้ามังกรหวนกำลังจะถูกปิดปลงอ้าวเยี่ยงทงสมควรปลาปลื้มยินดีจึงถูกต้องฉะไหนอัดอั้นตันใจถึงเพียงนี้ผู้อื่นประหลาดใจได้เลี่ยงโซเกียวทราบแน่แก่ใจว่ายามใดที่ศัตรูยิ่งใหญ่ถูกกำจัด แผ่นดินสงบสันติเบื้องหลังแห่งการดำรงตำแหน่งปังจู้ของท่านจะปะทุขึ้นได้ยินเสียงครางหนักๆเจ้ามังกรหวนเซถอยไปสามก้าวหุนเก้าเหลงกล่าวเสียงเย็นชาว่าเจ้ามังกรหวนครั้งกระโน้นเรานัดต่อสู้กับลามานิกายมิกง ชักชวนท่านช่วยเหลือท่านกลับฉวยโอกาสฆ่าสองเท่าแชเสียนักพรตภูเขาเมาสัวตลอดจนลามานิกายมิกจงวันนี้เราหุนเก้าเหลงจะล้างแค้นให้แก่พวกเขาเจ้ามังกรหวนถูกหุนเก้าเหลงฟาดใส่หนึ่งฝ่ามือกระดูกซี่โครงหักไปซี่หนึ่งแต่ยังคงกลั้นความเจ็บปวดไว้ไม่เอ่ยปากกล่าววาจายกชูกระบี่ขึ้นเพ่งตามองที่บักใต้เสือเสียงกัวขี้พลันนึกถึงเหตุการณ์ฝึกฝีมือในวัดร้างอดกล่าวไม่ได้ว่าหุนจิงจู้ข้าพเจ้านึกถึงเรื่องประหลาดประการหนึ่งหลวงจีนในวัดร้างที่ท่านนัดต่อสู้กับลามานิกายมิกจงล้วนมรณภาพอยู่ภายในห้องไม่มีคนรอดชีวิตแม้สักคนเดียวไม่ทราบเป็นเพราะเหตุใด หุนเก้าเล้งกล่าวว่าหลวงจีนภายในวัดเป็นผู้ช่วยของเรา ผู้พี่จะในเสียชีวิตจนหมดสิ้นหรือเจ้ามังกรหวนพลันสอดคำขึ้นไม่ต้องแตกตื่นสงสัยพวกมันถูกพิษกำเริบชาชนิดหนึ่งของเราเสียชีวิตเราผสมพิษร้ายในน้ำดื่มของพวกมันผู้ที่ดื่มน้ำภายในวัดล้วนไม่มีคนรอดชีวิตได้มันพอบ่งบอกเท่ากับคลี่คลายปริศนารายหนึ่งของบุลิมไป จบบทที่137